ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวการต่อสู้ระหว่าง Intel กับ AMD นะครับ โอ้โห มันเป็นศึกที่มีมานานกว่า ห้าสิบ ปีมาแล้วนะครับ เบื้องหลังเนี่ย โอ้โห มีเรื่องราวมากมายนะครับ ทั้งการลอกเลียนแบบ การหักหลัง นวัตกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงโลก รวมถึงการพลิกกลับมาจากจุดที่เรียกได้ว่าใกล้จะล้มละลายเต็มทีแล้วนะครับของ AMD บริษัทที่เคยขาดทุนยับเยินปีละกว่าพันล้านดอลลาร์ หุ้นราคาเหลือไม่กี่บาท สุดท้ายพวกเขากลับมายิ่งใหญ่และท้าชนกับเจ้าตลาดได้อย่างสมศักดิ์ศรี เรื่องราวของ AMD เนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับ วันนี้จะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้นะครับ พวกเขาพลิกเกมกลับมาโค่นบัลลังก์ Intel ได้อย่างไร ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องราวหนึ่งผมว่าหลายคนน่าจะสนใจกับมัน การที่ AMD พลิกฟื้นกลับมา จากจุดที่เรียกได้ว่าเกือบจะล้มละลายนะครับ กลับมาโค่นบัลลังก์ของ Intel ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวทางเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมานานมากแล้วนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อบริษัท Intel และ AMD ตอนนั้นเนี่ยพวกเขาถูกก่อตั้งขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ โดยกลุ่มวิศวกรที่แยกตัวออกมาจาก Fairchild Semiconductor เหมือนกันเป๊ะ แต่เส้นทางของทั้งสองบริษัทเนี่ยกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Intel ในยุคแรกเนี่ยพวกเขาเหมือนนักเรียนระดับเทพนะครับ เปิดตัวไมโครโปรเซสเซอร์ตัวแรกของโลกอย่าง Intel สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ และกลายเป็นผู้นำตลาดอย่างรวดเร็ว ส่วน AMD ที่นำโดยผู้ก่อตั้งอย่าง เจอร์รี่ แซนเดอร์ เริ่มต้นจากการเป็นผู้ผลิตชิปหน่วยความจำ แต่ก็มีความฝันที่จะสร้างโปรเซสเซอร์เป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อ ไอ บี เอ็ม ตัดสินใจสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ พี ซี ขึ้นมา และเลือกใช้ชิปสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก ของ Intel แต่ ไอ บี เอ็ม มีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งนะครับ คือพวกเขาต้องการซัพพลายเออร์แหล่งที่สอง เพื่อประกันความเสี่ยง เผื่อว่า Intel ผลิตชิปไม่ทันหรือไม่สามารถส่งมอบได้ Intel ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ นอกจากต้องจำใจให้ license เอ็กซ์ แปดสิบหก กับคู่แข่ง และบริษัทที่ได้รับโอกาสทองในครั้งนั้นก็คือ AMD และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ AMD สามารถสร้างโปรเซสเซอร์ที่เข้ากันได้กับ พี ซี และกระโดดเข้ามาในตลาดที่ Intel เป็นเจ้าของได้อย่างเต็มตัว ในช่วงแรก AMD ใช้วิธีการที่เรียกว่า Reverse Engineering พูดง่ายๆก็คือการแกะชิปของ Intel เพื่อดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็สร้างของตัวเองขึ้นมาให้เหมือนกัน พวกเขาทำแบบนี้กับชิป Intel สามแปดหก จนออกมาเป็น เอ เอ็ม สามแปดหก ที่ทำงานได้เร็วกว่าและราคาถูกกว่า จนทำให้ Intel ต้องหัวเสียอยู่พักใหญ่ แต่ AMD ไม่ได้เป็นผู้แค่ลอกเลียนแบบตลอดไปนะครับ พวกเขามีนวัตกรรมเป็นของตัวเอง และมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์สุดๆ ในยุคของ ซีพียู ตระกูล Athlon ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้นยุค สองพัน ถ้าใครย้อนกลับไปยุคนั้นนะครับ ผมเองก็เคยใช้นะครับ AMD Athlon เพราะว่ามันราคาถูกกว่า Intel เยอะมากๆนะครับ แต่ AMD เนี่ย ใครจะไปเชื่อนะครับว่าบริษัทแรกที่ผลิตชิป เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่มีความเร็วทะลุ หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ไม่ใช่ Intel นะครับ แต่เป็น AMD Athlon ซึ่งมันคือหมัดฮุกที่ส่งตรงเข้าหน้าของยักษ์ใหญ่อย่าง Intel อย่างจังนะครับ นอกจากนี้ AMD ยังเป็นคนแรกที่นำคอมพิวเตอร์แบบ หกสิบสี่ บิต มาสู่เดสก์ท็อป และเป็นรายแรกที่มี ซี พี ยู แบบ สอง แกนประมวลผลหรือ Dual Core อย่างแท้จริง ในช่วงเวลานั้นเนี่ย AMD คือมวยรองก็ว่าได้นะครับ ที่กำลังไล่ต้อนแชมเปี้ยนอย่าง Intel จนแทบจะจนมุม ทำให้ Intel ต้องหันมาเล่นเกมที่หนักขึ้น พวกเขาเปิดตัวแคมเปญการตลาดในตำนานอย่าง Intel Inside ทุ่มเงินมหาศาลให้กับผู้ผลิตคอมพิวเตอร์อย่าง Dell เอช พี Lenovo เพื่อให้เลือกชิปของตัวเองเท่านั้น แม้ว่าในบางปีชิปของ AMD จะมีประสิทธิภาพมากกว่าก็ตามนะครับ และในขณะที่ Intel กำลังเดินเครื่องเต็มกำลังทั้งในด้านการผลิตและการตลาด AMD พวกเขาก็เริ่มสะดุดขาตัวเองนะครับ ปัญหาก็คือเรื่องของการผลิตนั่นเอง อุตสาหกรรมชิปเนี่ยมีกฎเหล็กที่เรียกว่ากฎของมัวร์ ซึ่งบอกว่าจำนวนทรานซิสเตอร์บนชิปจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าทุกๆ สอง ปี นั่นหมายความว่าผู้ผลิตต้องทำชิปให้เล็กลงและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนและเทคโนโลยีมหาศาล Intel ทุ่มสุดตัวในด้านนี้นะครับ แต่ AMD เนี่ยเริ่มที่จะตามไม่ทัน พวกเขาประสบปัญหาในการย้ายไปสู่กระบวนการผลิตที่เล็กลง ทำให้ผลิตภัณฑ์หลักอย่าง ซี พี ยู สี่ คอตัวแรกที่ชื่อบาร์เซโลนาต้องเลื่อนเปิดตัวไปนานถึง เก้า เดือน ซึ่งในโลกเทคโนโลยีถือว่าเป็นเวลานานมากๆนะครับ เมื่อการบริหารโรงงานผลิตชิปหรือที่เรียกว่า Fab มันทั้งยากและแพงเกินไป ในปี สองพันแปด AMD จึงตัดสินใจทำในสิ่งที่โอ้โหช็อกวงการในตอนนั้นนะครับ นั่นก็คือการขายโรงงานของตัวเองทิ้งไปเลยนะครับ พวกเขาแยกธุรกิจการผลิตออกไปตั้งเป็นบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า GlobalFoundries และขายหุ้นส่วนใหญ่ให้กับรัฐบาลอาบูดาบี ฟังดูเหมือนเป็นความคิดที่ดีใช่ไหมครับ ได้เงินสดก้อนโต แถมไม่ต้องแบกรับต้นทุนมหาศาลอีกต่อไป แต่ในข้อตกลงนั้นเนี่ยมันมีกับดักซ่อนอยู่ นั่นก็คือข้อตกลงการจัดหาเวเฟอร์ที่บังคับให้ AMD ต้องซื้อ ซี พี ยู เกือบทั้งหมดจาก GlobalFoundries เป็นเวลานานถึง สิบห้า ปี พูดง่ายๆก็คือ AMD กลายเป็นบริษัทที่ไม่มีโรงงานของตัวเอง แต่ก็ยังถูกล่ามโซ่ไว้กับโรงงานเดิมที่ประสิทธิภาพมันกำลังถดถอย ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะอย่างแท้จริงนะครับ หลังจากแยกตัว GlobalFoundries ออกไป ปัญหาของ AMD มันก็ไม่ได้หมดนะครับ แถมยังหนักขึ้นกว่าเดิม ในปี สองพันสิบเอ็ด พวกเขาเปิดตัวสถาปัตยกรรม ซี พี ยู ใหม่ที่มีชื่อว่า Bulldozer ซึ่งเป็นความหวังใหม่ของบริษัทในตอนนั้น แนวคิดของ Bulldozer จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับ ให้ลองนึกภาพนะครับว่าสมมุติว่าเรามีเชฟสองคน แต่เพื่อให้ประหยัดพื้นที่และงบประมาณ เราเลยให้เชฟสองคนนี้เนี่ยใช้ครัวเดียวกัน ใช้เตาอบเดียวกัน และใช้ตู้เย็นเดียวกัน ผลลัพธ์ก็คือเชฟทั้งสองทำงานได้ไม่เต็มที่ เกะกะกันเอง และทำอาหารออกมาได้ช้ากว่าการมีครัวแยกของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Bulldozer มันพยายามรวมเอาสองคอประมวลผลมาแชร์ทรัพยากรบางอย่างร่วมกัน ซึ่งในทางทฤษฎีเนี่ยควรจะประหยัดพื้นที่และพลังงาน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยกลับทำให้ประสิทธิภาพต่อคอมันต่ำลงมากๆนะครับ สู้คู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ต้องบอกว่า Bulldozer คือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ประกอบกับการที่ต้องผลิตบนโรงงานของ GlobalFoundries ที่ตามหลัง Intel อยู่หลายขุม ทำให้ชิปของ AMD ในยุคนั้นทั้งร้อนทั้งกินไฟและช้ากว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัด สถานการณ์ของบริษัทก็ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็วนะครับ ในปี สองพันสิบสอง AMD ขาดทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ราคาหุ้นร่วงลงไปเหลือแค่ไม่กี่เหรียญ นักวิเคราะห์พากันฟันธงนะครับว่า AMD จะต้องล้มละลายในไม่ช้า มันคือช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของบริษัทเลยก็ว่าได้ และในปีเดียวกันนั่นเองนะครับ มีผู้หญิงหนึ่งคนก้าวเข้ามา เธอคือดอกเตอร์ Lisa Su Lisa Su เป็นวิศวกรที่จบจาก เอ็ม ไอ ที มีดีกรีปริญญาเอก และเคยทำงานในตำแหน่งสำคัญที่ ไอ บี เอ็ม และบริษัทชิปอื่นๆ เธอเข้าร่วมกับ AMD ในตำแหน่งรองประธานอาวุโส และอีก สอง ปีต่อมาในปี สองพันสิบสี่ เธอก็ได้รับแต่งตั้งเป็น ซี อี โอ ท่ามกลางวิกฤตที่กำลังถาโถมเข้าสู่ AMD อย่างหนัก ภารกิจของเธอมี สอง อย่างที่ต้องทำอย่างเร่งด่วน และต้องทำให้สำเร็จเพียงเท่านั้น หนึ่ง ก็คือแก้ปัญหาด้านการผลิต และ สอง ก็คือแก้ปัญหาด้านการออกแบบ ภารกิจแรกคือการปลดแอกตัวเองออกจาก GlobalFoundries มันเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดและยาวนานนะครับ AMD ต้องเจรจาแก้ไขสัญญาครั้งแล้วครั้งเล่า และต้องจ่ายเงินชดเชยมหาศาล เพื่อค่อยๆคลายข้อผูกมัดลงทีละนิด ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เริ่มหันไปหาผู้เล่นคนใหม่ที่กำลังจะกลายเป็นราชาแห่งการผลิตชิปของโลก นั่นก็คือ TSMC จากไต้หวัน จุดแตกหักมาถึงตอนที่อุตสาหกรรมกำลังก้าวไปสู่เทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร ซึ่งต้องใช้เครื่องจักรที่ซับซ้อนและแพงสุดๆ ที่เรียกว่า อี ยู วี GlobalFoundries ตัดสินใจยอมแพ้และประกาศว่าจะไม่พัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงอีกต่อไป ในขณะที่ TSMC พวกเขาทุ่มสุดตัวและทำได้สำเร็จ และนี่คือโอกาสทองของ AMD ที่จะย้ายฐานการผลิต ซี พี ยู หลักไปที่ TSMC ได้อย่างสมบูรณ์ ภารกิจที่สองก็คือการออกแบบ ซี พี ยู ใหม่ทั้งหมดเพื่อมาแทนที่ Bulldozer ที่มันเป็นฝันร้ายนะครับ ทีมงานรู้ดีว่าการแค่ตามให้ทัน Intel มันไม่เพียงพอ พวกเขาต้องก้าวกระโดดข้ามไปเลย โปรเจกต์ลับนี้มีชื่อว่า Zen Lisa Su ตัดสินใจทำสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ กันงบประมาณให้กับทีม Zen โดยเฉพาะ โดยบอกว่าไม่ว่าบริษัทจะขาดทุนแค่ไหน แต่เงินทุนสำหรับโปรเจกต์นี้ห้ามแตะต้องเด็ดขาด เธอดึงตัวสถาปนิกชิปในตำนานอย่าง Jim Keller ผู้เคยสร้างชื่อกับชิป Athlon หกสิบสี่ ของ AMD เอง และชิป A Series ของ Apple ให้กลับมานำทีมอีกครั้ง เป้าหมายของทีม Zen ทะเยอทะยานอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับ คือการสร้าง ซี พี ยู ที่มีประสิทธิภาพต่อ clock เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน generation เดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน และเคล็ดลับสำคัญของ Zen ก็คือการออกแบบที่เรียกว่า chiplet ให้เรานึกภาพตามนะครับ แต่ก่อนการสร้าง ซี พี ยู เหมือนกับการหล่อคอนกรีตสร้างบ้านทั้งหลัง ถ้ามีจุดไหนพลาดนิดเดียวก็ต้องทุบทิ้งทั้งหลัง ทำให้ต้นทุนสูงและมีของเสียเยอะ แต่แนวคิด chiplet ของ AMD เหมือนกับการสร้างบ้านด้วยตัวต่อเลโก้ พวกเขาสร้าง core ประมวลผลเป็นชิ้นเล็กๆที่เหมือนกัน แล้วนำมาประกอบกันบนแผงวงจรหลัก วิธีนี้มันมีข้อดีมหาศาลนะครับ อย่างแรกก็คือมันยืดหยุ่นมากๆ ถ้าอยากได้ ซี พี ยู สำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ใช้ในบ้านก็ใส่เลโก้เข้าไป แปด ชิ้น อยากได้ ซี พี ยู สำหรับเซิร์ฟเวอร์ส่งพลังก็ใส่เข้าไป หกสิบสี่ ชิ้น โดยใช้เลโก้แบบเดียวกัน อย่างที่สองก็คือมันประหยัดต้นทุนและเพิ่มอัตราการผลิต เพราะถ้าเลโก้ชิ้นไหนเสียก็แค่ทิ้งชิ้นนั้นไป ไม่ต้องทิ้งทั้งบ้าน และอย่างที่สามคือพวกเขาสามารถเลือกใช้เทคโนโลยีการผลิตที่แตกต่างกันได้ ชิ้นส่วน core ที่สำคัญที่สุดก็ไปจ้าง TSMC ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆที่ไม่ซับซ้อนก็ไปจ้างโรงงานอื่นที่ราคาถูกกว่า นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัท ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่า Zen จะทำได้สำเร็จตามที่หวังหรือไม่ และในปี สองพันสิบเจ็ด มันเหมือนปีพิพากษาของ AMD นะครับ ตอนนั้นพวกเขาเปิดตัว ซี พี ยู รุ่นแรกที่ใช้สถาปัตยกรรม Zen ภายใต้ชื่อแบรนด์ใหม่ที่ทุกคนต้องจดจำ นั่นก็คือ Ryzen นั่นเอง ผลลัพธ์คือมันคือความสำเร็จที่สั่นสะเทือนไปทั้งวงการนะครับ Ryzen เจ็ด หนึ่งพันแปดร้อย เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปในตอนนั้นมี แปด core สิบหก thread ให้ประสิทธิภาพแบบ multi-core ในระดับที่เทียบเท่ากับ ซี พี ยู ของ Intel ที่ราคาแพงกว่า สอง เท่าตัว มันเหมือนกับการที่ AMD เดินกลับเข้ามาในสังเวียนและปล่อยหมัดน็อกใส่แชมเปี้ยนทันทีที่ระฆังดังขึ้น สื่อทุกสำนักต่างพากันยกย่อง AMD ที่กลับมาจากความตายได้อย่างยิ่งใหญ่ คอมประกอบในฝันของเกมเมอร์และคนทำงานไม่ได้มีแค่ทีมสีฟ้าของ Intel อีกต่อไป แต่มีทีมสีแดงของ AMD ที่ได้กลับมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและคุ้มค่ากว่าอย่างชัดเจน ความสำเร็จของ Zen และ Ryzen ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ AMD พัฒนา Zen ทู Zen ทรี Zen โฟร์ ออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยแต่ละรุ่นก็มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับการได้เปรียบด้านการผลิตจาก TSMC ที่ก้าวล้ำหน้า Intel ไปหลายปี ทำให้ AMD สามารถแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดกลับคืนมาได้อย่างน่าทึ่ง ในตลาดเดสก์ท็อปจากที่เคยมีส่วนแบ่งไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พุ่งไปแตะระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สมรภูมิที่น่าสนใจที่สุดก็คือตลาดเซิร์ฟเวอร์ ตลาดนี้เคยเป็นของ Intel แบบเบ็ดเสร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ซี พี ยู EPYC ของ AMD ที่ใช้สถาปัตยกรรม Zen ได้เข้าไปพลิกเกมทั้งหมด ด้วยจำนวน core ที่มากกว่า และประสิทธิภาพที่สูงกว่าในราคาที่แข่งขันกันได้ ทำให้ส่วนแบ่งตลาดของ AMD ในตลาดเซิร์ฟเวอร์พุ่งจากไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ระดับมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงไม่กี่ปี และที่สำคัญมันเป็นส่วนแบ่งในตลาดระดับพรีเมียมด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าบริษัทคลาวด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Google Amazon Microsoft ต่างหันมาใช้ชิปของ AMD กันอย่างถล่มทลาย ราคาหุ้นของบริษัทที่เคยอยู่แค่ สอง ดอลลาร์ในปี สองพันสิบหก พุ่งทะยานขึ้นไปมากกว่า เจ็ดสิบ เท่าในเวลาไม่กี่ปี สร้างผลตอบแทนมหาศาลให้กับนักลงทุนที่เชื่อมั่นในตัว Lisa Su และทีมงานของเธอ มีเรื่องเล่าขำๆเรื่องหนึ่งที่สะท้อนภาพความสำเร็จนี้ได้ดีนะครับ คือครั้งหนึ่งที่ Lisa Su ไปร่วมงานแข่งรถฟอร์มูล่าวันซึ่ง AMD เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีม Ferrari นักข่าวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอและถามว่าขอโทษนะครับคุณผู้หญิงพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเพราะคิดว่าเธอเป็นแค่แฟนคลับคนหนึ่งที่เดินผ่านไปมา โดยไม่รู้เลยว่ากำลังคุยอยู่กับ ซี อี โอ ระดับพันล้าน ผู้ที่พลิกชะตาของบริษัทเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก วันนี้สงครามระหว่าง Intel และ AMD มันยังไม่จบนะครับ Intel เองก็เริ่มที่จะตื่นจากการหลับไหล พวกเขาได้ ซี อี โอ คนใหม่ และกำลังเร่งเครื่องพัฒนากระบวนการผลิตและออกแบบชิปของตัวเองอย่างหนักเพื่อกลับมาทวงบัลลังก์คืน แต่ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะในสงครามครั้งนี้ คนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือเหล่าผู้บริโภคพวกเราทุกคนนั่นเองนะครับ ที่ได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นในราคาที่มัน make sense มากขึ้น ไม่ถูกผูกขาดเหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวของ AMD เนี่ยมันสอนให้เรารู้นะครับว่าแม้จะอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุด แต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องการตัดสินใจที่กล้าหาญและทีมงานที่ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายก็สามารถพลิกกลับมาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้เสมอ และทั้งหมดนี้คือตำนานของการ comeback กลับมาของมวยรองที่ชื่อ AMD นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ AMD ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Tom's Hardware Anandtech Ars Technica Bloomberg และ Forbes สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ